ข้างหน้านะข้างหน้านะมามามา วิ่งมาดูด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 สวยสวยเดี๋ยวนี้แหละเพื่อนเอาไอ้หมดเอาไอ้หมดเอาไอ้หมดดิเอาไอ้หมดดิไอ้หมดดิเฮียสตาร์ทแล้วเพื่อนสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วเนี่ยสตาร์ทแล้วสตาร์ทสตาร์ทเอ้ยไหวเอ้ยไอ้พันโทดิพันโทดิพันโทดิเนี่ยเนี่ย เนี่ยพันโทดิพันโทพันโท พันโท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 เอาให้หมดเออเอาให้หมด เออเอาให้หมด เนี่ย เอาสตาร์ทแล้วเพื่อนสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว ขอเสกก่อนสองคนเนี่ยสองเสกไปก่อนเต้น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 ไปก่อนเพื่อนจิตยิงได้เพื่อนจิตเพื่อนจิตยิงได้นะเพื่อนจิต ดูดดูดเอาหน่อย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 ดูดแล้วเพื่อนเอาดูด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  โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เล่นกันเลยอุ้ยอุ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วเราไม่เออโอ้ มาดิเฮ้ยมาดิโดนดูดดูด ดูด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 ต่อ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 นี่ไงตายเป็นกองเป็นกองเป็นกองเอาดิเอาดิเอานี่ไงตายเป็นกองไปดิเอาดิเอาดิเอาเสก จ้าเอ๋เสกเลยเฮ้ยล้างเออล้างล้างล้างช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาให้หมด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 เออหมดหมดตี้นี่แหละเพื่อนเอาดิ <coughs> เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาดิไม่เอาไม่วิ่งไม่วิ่งเอาเต้นไปก่อนเพื่อนไม่เต้นไปก่อน โมโหนะเดี๋ยวฆ่าแล้วนะฆ่าแล้วนะผมฆ่าแล้วนะ เนี่ยฆ่าแล้วเนี่ยเอาดิ เอาดิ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 เออ ไม่มีใครฆ่าแล้วคนได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยละ สตันสตันแล้วสตันแล้วล็อกขา เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ็ม พี เหรอเนี่ยสตันแล้วสตันดูดดูดแล้วดูดแล้ว พันโทเล่นไปก่อน อาร์ พี ไอ พี ไม่ให้เล่น ไอ พี ให้ไม่เล่น โอ้ยช่วยด้ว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 ย โต้เลยระบบ auto เลยนะเกียเฮ้ยมานะ มานะมานะอ่ะเข้าแล้วเข้าแล้วเพื่อนดูแล้วดูด ดูดดูดดูแล้วเพื่อนดูแล้วดูแล้วเอาโมเดลเรียบร้อยเป็นกองเอาเอาไอพีเอาพีไอพีไอพีกู กูวิ่งหน่อยกูวิ่งหน่อยพี่วิ่งหน่อยกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเอาไอพีดิ เออข้างหน้า ดูดูดูแล้วดูแล้วดูแล้วเอาดินี่ไงเป็นกองเอาช่วยหน่อยช่วยหลังหน่อยเชกเทกเทกเทกเต้นไปโมเดลโมเดลตกมาตกมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอานะผมเล่นให้นะ ดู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 หลังแล้วดูละดูแล้วดูแล้วดูแล้ว เออ นี่อ่ะข้างหน้าเนี่ยเอาไปกองเนี่ยเนี่ยดูไปกองเนี่ยดูไปกองเนี่ยเอาเอาให้หมดดิเอาให้หมดดิเนี่ยไปเก็บให้หมดเลยข้างหลังเนี่ย โอเคเก็บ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  นี่ไงเสกไปเสกไป